สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดี เพื่อนๆที่ชอบชมเหรียญแล้วก็เพื่อนๆที่เป็นนักสะสมเหรียญทุกๆท่านนะครับ จากที่ผมเคยทำคลิปสั้นไปเกี่ยวกับเรื่องเหรียญ1บาท รัชกาลที่9นะครับ1บาทรัชกาลที่9นะครับเป็น1บาทเหรียญเล็กๆนี่นะครับรัชกาลที่9ที่เคยทำคลิปสั้นๆไป2คลิปที่แล้วที่ผ่านมานะครับ เป็นเหรียญในปีพ.ศ. 2536 กับปีพ.ศ. 2546 นะครับวันนี้ก็จะมาทำคลิปยาวๆให้ชมกันนะครับว่าระหว่างปีพ.ศ. 2536 กับปีพ.ศ. 2546 เนี่ย เหรียญในปีนั้นนะปีเดียวกันนะมี2บล็อกนะครับมี2บล็อกแล้วสังเกตยังไงดูยังไงกันละเอียดละเอียดอีกทีนะครับ ว่าเวลามันจะยาวกว่าคลิปที่สั้นคลิปสั้นเวลามันเร็วแล้วเลยอาจจะไม่เข้าใจกันอาจ พูดเร็วหรือว่าภาพเร็วไปก็จะไม่มองมันไม่ชัดนะครับวันนี้ก็จะเอาทั้ง2เหรียญนะครับทั้ง46ทั้ง36นะครับ มารีวิวให้ดูนะครับผมยังไม่รับซื้อนะครับผมยังไม่รับซื้อนะครับ ผมยังไม่รับซื้อทั้งนั้นนะครับเพราะว่า ถ้าผมได้รับซื้อผมรับซื้อเหรียญใหม่เอี่ยมนะครับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับถ้าเหรียญผ่านใช้งานอย่างนี้แล้วอ่ะผมไม่รับนะครับผมไม่รับนะครับ เหรียญการผ่านการใช้งานไม่มีราคานะครับตอนนี้นะครับเหรียญ1บาทนะครับปี36กับปี46ไม่ใช่ว่า คุณมีอยู่แล้วคุณบอกว่าคุณจะมีราคาทุกเหรียญเสมอไปไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ ดูคลิปแล้วฟังเสียงด้วยนะครับฟังเสียงผมพูดด้วยว่าผมพูดเรื่องอะไรนะครับผมพูดถึงอะไรผมพูดว่ารับซื้อหรือว่ามาขายหรือว่ามารีวิวนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้าใจกันแล้วก็ขอบคุณนะครับที่ทักมาคุยกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจนะครับก็ ต้องทำความเข้าใจนะครับว่าบางเหรียญผมก็ซื้อบางเหรียญผมก็ไม่ซื้อนะครับไม่ได้ซื้อทุกเหรียญเสมอไปนะครับ สำหรับอันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็1บาทนะครับ1บาทรัชกาลที่9ครับด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะเป็น พระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับแล้วก็รัชกาลที่9นะครับ ฉลองพระองค์คุยเหมือนเดิมนะครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังอันนี้ดูปี เอาให้ปี36ก่อนนะงงนะครับปี36นะครับเอาปี36ก่อนนะครับปี36ก่อนนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นพ.ศ. 2536เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับพ.ศ. 2536นะครับ ส่วนด้าน อันนี้ก็ นี่ครับพ.ศ. 2546นะครับ ข้างล่างเป็น36นะครับข้างบนเป็น46นะครับ ทำไมถึงได้เอามาพศละ2เหรียญ จะมาบอกให้ทราบว่า ทั้งปีพ.ศ. 2536 และพ.ศ. 2546 เนี่ย1ปีเนี่ยมี2บล็อกทั้ง2พ.ศ. นะครับทั้งสองปีนะครับ ปี36ก็มี2บล็อกปี46ก็มี2บล็อกนะครับเพื่อนๆบางคนยังไม่เคยทราบมาก่อนนะครับว่า อ้าวมี2บล็อกดูยังไงนะครับคือทุกอย่างจะเหมือนกันหมดเลยครับรูปแบบตัวเลขพิมพ์ตัวหนังสืออ่านเข้าใจเหมือนกันหมดเลยครับนะครับราคา1บาทนะครับประเทศไทยพ.ศ. 2546 เหมือนกันหมดนะครับ เป็น ตรงนี้เขาเรียกช่อฟ้านะครับช่อฟ้ายาวหมดช่อฟ้ายาวทุกเหรียญนะครับไม่มีสั้นไม่มียาวนะครับ ถ้าสั้นหรือยาวก็ต้องเป็นปี29เท่านั้นนะครับอันนี้ปี46จะมีแต่ยาวนะครับปีจะยาวนะครับช่อฟ้ายาวช่อฟ้ายาวทั้งคู่นะครับ36ก็ช่อฟ้ายาวทั้งคู่ทั้ง2เหรียญนะครับแต่นะครับ ทั้ง2เหรียญนี้นะครับทั้ง2เหรียญนี้ปี36นี้มี2บล็อกคือฉันจะบอกให้ นักสะสมเขาเรียกกันว่าบล็อกเลข6ม้วนเล็ก กับบล็อกเลข6ม้วนใหญ่ครับ สังเกตดีๆนะครับสังเกตดีๆนะครับสังเกตดีๆนะครับ เลข6นะครับเลข6หัวเลข6จะม้วนไม่เหมือนกันนะครับจะม้วนไม่เหมือนกันนะครับ จะหยิบขึ้นมาให้ดูใกล้ๆนะครับ ถ้าอย่างนี้จะเห็นชัดกว่านะครับเห็นไหมครับหัวเลข6ให้สังเกตที่หัวเลข6นะครับ หัวเลข6จะม้วนไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับหัวเลข6จะม้วนไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับซ้ายมือนี่นะครับซ้ายมือนี่คือ6ม้วนเล็กนะครับ ขวามือนี่ครับอันล่างนะครับคือ6ม้วนใหญ่นะครับดูครับดูหัวเลข6นะครับ ไม่ใช่ว่าเขาขาดหรือเขาอะไรนะครับเขาเป็น6ม้วนเล็กม้วนใหญ่อย่างนี้จริงๆนะครับ ครับเป็นผงพิมพ์นะครับพิมพ์เลข6ม้วนเล็กกับเลข6ม้วนใหญ่นะครับสำหรับปีพ.ศ. 2536นี่นะครับ แล้วเรามาดูปีพ.ศ. 2546 บ้างนะครับ ก็มี2พิมพ์เหมือนกันเห็นไหมครับ6ม้วนเล็กกับ6ม้วนใหญ่นะครับดูครับดูหัวดูสังเกตที่หัวเลข6ครับนะครับแล้วเวลาเขาม้วนขึ้นไปแล้วครับทำให้ช่องแคบภายในช่องภายในแคบลงนะครับเห็นไหมครับอันนี้ปี46นะครับอันนี้ม้วนเล็กนะครับอันนี้ม้วนใหญ่นะครับ สำหรับปี46นะครับ นักสะสมจะเล่นม้วนใหญ่นะครับม้วนใหญ่ม้วนใหญ่นะครับแต่เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับเหรียญ UNC นะครับ จะม้วนใหญ่นะครับปี46นี่นักสะสมเล่นม้วนใหญ่นะครับแต่ส่วนปี36นะครับ ส่วนปี36เนี่ยนักสะสมเล่นม้วนเล็กนะครับเล่นม้วนเล็กนะครับ เหรียญใหม่ๆอย่างนี้นะครับยังไม่มีราคานะครับต้องใหม่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับถ้าถึงเล่นกันนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับอยู่ที่หลัก10หลักร้อยนะครับ อยู่ที่หลักร้อยประมาณร้อยต้นๆนะครับ เอามาบอกเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับว่า นักสะสมก็ต้องมีจุดสังเกตต้องสังเกตนะครับว่าเขาเล่นอะไรกันเล่นรุ่นไหนปีไหนเล่นยังไงทำไมเหรียญปีนี้ถึงเล่นปีนั้นถึงไม่เล่นทำไมปีเดียวกันทำไมเหรียญนี้ไม่เอาเหรียญนี้ไม่เหรียญนี้เอาก็นี่นะครับเพราะมันมีจุดแตกต่างนะครับจุดแตกต่างอยู่นะครับ ปี46ทำไม เอาอันนี้มาขายให้ทำไมไม่รับอันนี้มันรับ เป็นอย่างนั้นคือมัน มีจุดแตกต่างระหว่างปีนั้นมีแต่จุดแตกต่างอยู่นะครับเห็นไหมครับปี36นะครับปี36นะปี36เขาจะ สะสมกันที่6ม้วนเล็กนะครับ6ม้วนเล็กคืออย่างนี้นะครับ ส่วนปี46จะสะสมที่6ม้วนใหญ่นะครับ6ม้วนใหญ่คืออย่างนี้นะครับ ม้วนใหญ่นะครับเนี่ยม้วนใหญ่นี่ม้วนใหญ่นะครับดูปี46กับ36ใกล้ๆกันนะครับนี่ม้วนใหญ่นะครับ 6ม้วนใหญ่นะครับนะครับ เอาไป นะครับที่ผิดนะครับนะครับนะครับนี่6ม้วนใหญ่นะครับนี่6ม้วนใหญ่นะครับ นะครับ นะครับเอาละครับเอามาให้ชมกันนะครับเอามาให้ชมกันระหว่าง6ม้วนเล็กกับ6ม้วนใหญ่ปี2536กับปี2546นะครับเป็นเหรียญปีเดียวกันที่มี2บล็อกนะครับนะครับ2เหรียญบาทนะครับเหรียญบาทก็จะมีอีกเหรียญหนึ่งครับที่มี2บล็อกคือเหรียญปี2029นะครับ เป็นเหรียญท็อปนะครับที่มี2บล็อกเหมือนกันนะครับนะครับไว้โอกาสหน้าจะเอามาให้ดูนะครับแต่คงไม่มีเหรียญอาจจะเป็นรูปภาพให้ดูนะครับแต่อันนี้เป็นเหรียญที่เรามีเองนะครับนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับนะครับนะครับเอาความรู้แบ่งปันกันนะครับยังไม่รับซื้อนะครับนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ